เนี่ยผมไม่เคยเป็นไม่เคยเจอสภาพนี้มาก่อน ที่อยู่เมืองไทยผมก็จะปกติทุกอย่างเพื่อนฝูงเยอะแยะพออยู่ไต้หวันเนี่ยโอ้โหผมต้องเจอทุกอย่าง แล้วก็ <laughs> จริงๆฮะผอมเลยอาจารย์ ไม่มีความสุขทำงานไม่ได้เลย เพราะผมไม่รู้จะทำอะไร เพราะหน้างานที่ผมเป็นล่ามไงฮะแล้วหน้างานที่ผมทำเนี่ยมันต้องเป็นล่ามแต่ผมไม่ได้อยู่ล่าม ผมต้องไปทำงานใน เครื่องจักร ซึ่งมันไม่ตรงกับงานผมเลยแหละแล้วไม่รู้เขาจ้างผมมาทำไมก็ไม่รู้ แล้วคนงานไอ้เพื่อนร่วมงานเป็นคนไต้หวันหมดเลยแล้วมันนั่นหมดเลยเป็นหัวหน้านะครับต้องอยู่กับหัวหน้าแล้วมันจะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ งานก็ทำกันมั่วซั่วผมรับไม่ได้อาจารย์ เนี่ยผมย้ายงานไปผมตายแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงดี ทุกเช้านั่งรถไฟฟ้าไปทำงานนะอาจารย์นั้นต้องแผ่เมตตาทุกวัน เนี่ยผมไม่จะหาใครเลยนะอาจารย์ แล้วมัน จนมันสุดท้ายจริงอาจารย์มันไม่ไหว มันเครียดมากแล้วมันผอม สุดท้ายมันก็เลยตัดอาจารย์ มันผมทิ้งหมดเลย แล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผม แล้วแต่เถ้าแก่เขาถ้าจะทำจะไล่ผมบอกก็ไล่ ผมขอเงินเดือน1 เดือนตอนนี้เขาให้ออกเขามีค่านั่นใช่ไหมชดเชย แล้วผมก็ไปหางานใหม่ แล้วมันก็ตกไปเลยอาจารย์ จากนั้นมาผมก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยผมก็ทิ้งหมดเลยผมวางทิ้งหมดเลยอาจารย์ แล้วมันก็เป็นแบบนี้อาจารย์ผมก็ไม่รู้ ก่อนที่อาจารย์จะมี YouTube เปิด อยุธยาคลิปแรกเลยอ่ะผมเป็นนี้มาก่อนประมาณ2 ปีอาจารย์ แล้วผมก็ไม่รู้เรื่อง ผมก็ไม่รู้จักเลยอาจารย์ว่าความรู้อะไรถ้ารู้ผมไม่เคยรู้เลยอาจารย์ ผมฟังหลวงปู่ดูลผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง ผมฟังหลวงปู่ชาผมก็ฟังไม่รู้เรื่องอาจารย์ ผมฟังอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีเพื่อนผมเนี่ยแกเป็นผู้หญิงแกอยู่ในสายของหลวงพ่อวิริยังแกก็ให้ผมเข้ากลุ่มนั่งสมาธิ ผมก็นั่งไม่ได้ เพราะเขามีจับเวลาหลวงพ่อ อาจารย์จับเวลาแล้ววันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยได้ทำ ผมก็เกรงใจเพื่อน สุดท้ายผมก็ต้องทำบุญ ใช้ทำบุญแทน1,000บ้าง 2,000บ้างอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาก็ขับผมออก เพราะผมไม่เคยมีคะแนนในการนั่งสมาธิผมนั่งไม่ได้ ครับผม
ของคุณมันเลยสมาธิไปแล้วของคุณนะ
อาจารย์ครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะอาจารย์นะผมไม่เคยรู้เรื่องเลยผมฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง ผมพยายามจะฟังหลวงปู่ดูลผมก็ฟังไม่รู้เรื่องฟังนี่เขาในเทป YouTube อะผมเก็บไว้ใน MP3 ผมก็ฟังทุกวันผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง จนมาเจอของอาจารย์นะครับ มันก็เฮ้ย ทำไมบางท่านมันคล้ายกับผมบางส่วนอาจารย์ ผมก็งงอาจารย์แล้วผมก็ยังจะคุยอาจารย์หลายหนแล้วผมก็เกรงใจอาจารย์เหลือเกินผมไม่รู้ผมใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ใช่ของคุณนะใช่ ถ้าที่ผมคุณ
ครับอาจารย์ตอนนี้มันครับผม
คือของคุณเนี่ยนะผมดูแล้วนะเหมือนของคุณน่ะมีบุญเก่าอยู่นะเนี่ย ไภาวะเนี่ยไอ้ภาวะเนี่ยเขาเรียกภาวะนิพพานนะเนี่ยที่คุณเจอเนี่ยภาวะนิพพานนะที่เขาหากันอยู่นะ
นะครับ อาจารย์ครับมันทรมานมากนะอาจารย์นะครับตอนที่มันคือดูแล้วมันแบบว่าเฮ้ยแค่ตกงานคุณแค่ตกงานอย่างนี้ทำไมคุณมันทำไมเครียดจัง อาจารย์ผมก็ไม่รู้นะอาจารย์นะ
ไม่แต่ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยถูกไหมเพราะว่าคุณเจอภาวะนิพพาน
ไม่เป็นไม่เป็นแล้วครับ
เพราะว่าคุณเจอภาวะนี้เขาเรียกภาวะนิพพานนะนิพพาน
มันหลุดไปแล้วอาจารย์ โอ้ยครับหรือครับ
เออที่พระพุทธเจ้าทรงพบอ่ะภาวะนี้แหละ
อาจารย์ครับคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอาจารย์นะตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยครับ
เข้าใจเข้าใจมันเป็นของเก่าของคุณเนี่ยเป็นของเก่า
มัน
มันเขาเรียกว่าพอมันถึงคือของคุณเนี่ย
เหรอครับโอ้ผม
ของคุณนั้นน่าจะมีของเก่าตั้งแต่ชาติที่แล้วนะ พอมาชาตินี้มันตกกระแสง่ายเหลือเกินอ่ะตกกระแสแบบเขาเรียกอะไรแบบบังเอิญด้วยเนาะแปลกดี
อาจารย์แล้วมันน่ากลัวนะครับอาจารย์มันหวาดน่ากลัวมากเลยตอนนี้ผมก็กลัวว่าผมไม่ถามอาจารย์นี่ผมคงจะกลัวมากๆเลย
จะกลัวทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้ผมเป็นอะไร
คุณจะไปกลัวทำไม
คือไม่รู้อาจารย์
คุณจะไปกลัวทำไมเพราะว่า
คือมันไม่รู้อะไร
คือคุณจะไปกลัวทำไมภาวะนี้มันเป็นภาวะนิพพาน นิพเออ
ครับผมอาจารย์ผมไม่รู้จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมดูในฟัง YouTube ของอาจารย์เนี่ยเขามีบางส่วนคล้ายผมแล้วบางส่วนก็ไม่คล้ายเลย
อืม อืม
บางส่วนก็ไม่คล้ายเลยครับผมก็เลยให้มันทำไมไม่มีเหมือนผมเลยสักอัน มีแค่บางส่วนที่เหมือน
อืม
ที่อาจารย์ YouTube นะครับที่เขาเล่ามาพี่ๆเขาเล่ามาในเทปอะครับ
อืม เออ
ใน YouTube ที่ผมดูผมฟังนี่ผมก็ฟังของอาจารย์ทุกวันนะครับ
อืม
ผมฟังทุกวันเลยว่างๆผมก็ฟัง ผมจะฟังย้อนหลัง
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
เพราะเท่าที่ฟังคุณเล่าให้ฟังเนี่ยคุณไม่ได้ปฏิบัตินี่
โอ้อาจารย์
มันไม่ได้ปฏิบัติอะไร
ไม่ได้ทำเลยครับ
เพียงแต่คุณตก
มันทำไม่ได้อาจารย์
คือเออผมดูแล้วคุณตกกระแสนิพพานโดยบังเอิญด้วย ที่จริงก็ไม่ได้บังเอิญหรอกมันเหมือนว่าคุณมาต่อของเก่าอ่ะแสดงว่าชาติที่แล้วอะคุณเจอภาวะนี้มาแล้ว
อาจารย์ผมไม่รู้เรื่องเลยนะอาจารย์นะผมยังสงสัยอยู่อาจารย์ทำไม
เออเออก็ผมอธิบายให้ฟังไงคือผมอธิบายให้ฟังไง
ครับผม
ไอ้ตัวเนี้ยแสดงว่าคุณน่ะทำตั้งแต่ชาติที่แล้วและชาติเนี้ยคุณก็เลยแบบเข้ากระแสโดยเขาเรียกว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยอะมันเป็นสิ
ครับ ครับผมมันไม่รู้ตัวเลยอาจารย์
เออมันเข้าวุบไปเลยอ่ะ
คือมันแบบ ไม่เอาแล้วทิ้งเลยนะผมไม่สนใจแล้วว่ามันผอมมากอาจารย์ผมไม่ไหวแล้ว
เออเออ
คือผมไม่ไหวแล้วอะมันเครียดจนมันไม่ไหว ผอมไปเลยครับโอ้โหแล้วก็ไม่เคยทำงานไม่เคยยิ้มแจ่มใสเลย
อืม เอาเดี๋ยวคุณลองเล่าจังหวะที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันคือมันเปลี่ยนอ่ะจิตมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไงตอนนั้นอ่ะที่มันทุกข์
มีแต่ความกังวล อาจารย์อย่างนี้ครับ คือมันเครียดมากเลยเครียดมันเกือบปีอาจารย์ ผมก็ทำงานก็ไม่สนุกทำอะไรก็ไม่สนุกหวาดกลัวไปหมดแล้วก็กลัวตกงาน
อืม
เพราะว่างานก็หายากอายุก็เยอะ อยู่ไต้หวันนะครับ
อืม
นะฮะแล้วคนส่วนมากที่โรงงานผมเนี่ยถ้าเขาอยู่ว่างๆเนี่ยเถ้าแก่เขาจะพยายาม พยายามปลดออกโดยไม่รู้ตัว
อืม
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนไต้หวันอ่ะสองคนเขาก็ถูกปลดออกไม่รู้ตัว ก็เหลือผมนี่แหละครับ สุดท้ายผมก็คิดยิ่งเครียดใหญ่อาจารย์
<laughs>
แล้วอยู่อย่างเงี้ยสภาพรอบไต้หวันมันต้องแข่งขันทุกอย่างเลยครับ
อ่า
มันทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันถูกบีบมาตลอด นะครับแล้วเพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็ดีบางส่วนบางส่วนเราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับต้องทำด้วยตัวเองหมดเลยครับ มันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เครียดแล้วมันก็ผอมจนมันไม่ไหวอาจารย์ คือมันไม่ไหวแล้วมันก็ทิ้งเลยอาจารย์
เหรอ
ผมปล่อยหมดเลย
อืม
ผมปล่อยหมดเลยผมก็บอกว่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเขาว่าเขาไปตายดับหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างน้อยจะมี1 เดือนใช่ไหมเขาเป็นเงินชดเชยให้แล้วผมก็เคยไปหางานทำหาไม่ได้ได้ไม่ได้ช่างมัน
อืม
แล้วอาจารย์ครับมันอย่างหนึ่งคืออะไรฮะ มันจะอยู่ปัจจุบันอย่างเดียวเลยอาจารย์ครับมันไม่ไปไหนเลยมันคิดไม่ได้เลยครับ
เออ เออเออ เพราะว่าเนี่ยคือ
คือมันคิดข้างหน้ามันก็ไม่คิดครับ
มันของคุณมันแปลกกว่าชาวบ้านไง
ผมก็เนี่ยครับผมก็สงสัยผมเป็นอะไร
ตรงที่ว่า คุณไม่ได้เป็นอะไรเราของคุณน่ะคุณทิ้ง เขาเรียกอะไรนะมันปล่อยวางแล้วคุณไปเจอธาตุรู้โดยบังเอิญแหละนะเจอธาตุรู้ตัวเนี้ย
เหรอครับ
เออมันเจอมันเกิดจากการที่ มันถึงที่สุดแล้วอ่ะแล้วมันก็ปล่อย
มันเต็มที่ ครับมันสุดรู้สึกเลยครับมันสุดแล้วมันปล่อยหมดเลยครับ
เออพอปล่อยปุ๊บ
แล้วก็อยู่ๆก็มี อะไรบางอย่างมาบอกว่าไปคิดทำไม
อืม
ผมก็งงต้องคิดทำไม
อืม
คิดก็ไม่ได้อะไรครับผมไม่ต้องไปคิด
อืมอืม
เวลาผมจะคิดตอนใหม่ๆนะครับเขาจะบอกว่าไม่ต้องไปคิด คิดทำไมคิดไม่ได้อะไร
อืม อืม อืม
ผมก็เลยไม่คิดมาเลยครับอาจารย์ทุกวันนี้มันก็ไม่คิดเลยครับแล้วมันก็คิดไม่ได้ด้วยครับ
<laughs>
ผมก็โทรไปหาเพื่อนผมที่เขาเป็นสายเนี่ยนะครับ อาจารย์วิริยะหลวงปู่วิริยัง
เออเออ
ผมก็ถามว่านี่ผมจะกลับมาเป็นอย่างเก่ายังไงผมทำไม่ได้
เออ มันไม่ได้
ถ้าผมบอกว่าอยากจะกลับมาเหมือนเดิมผมไม่รู้อาจารย์ผมไม่รู้จริงๆ
ไม่ไม่ไม่คุณจะไปกลับทำไมแล้วก็ภาวะนี้มันเป็นภาวะที่มันไม่ทุกข์อะแล้วคุณจะไปกลับให้มันทุกข์ทำไมอะ
คืออาจารย์มันไม่เคยไม่รู้จักมันก็กลัวครับอาจารย์ใหม่ๆ
เพราะ มัน มันภาวะนี้มันเป็นภาวะว่างนะเป็นภาวะว่างว่างจากตัวตนอ่ะมันทิ้งหมด
โอ้อาจารย์มันน่ากลัวนะอาจารย์นะถ้าไม่รู้ความจริงนะครับมันก็กลัวนะครับเนี่ย
มันจะ
เพราะคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลยครับ
เพราะว่าคุณมา คุณเจอโดยบังเอิญน่ะเนาะ คือชาวคือที่เขาปฏิบัติกันเขาต้องการภาวะนี้แหละภาวะเนี้ย
ครับผม
แต่ของคุณเนี่ยอัศจรรย์เนาะอัศจรรย์มากที่คุณมา
เหรอครับ ผมไม่เคยปฏิบัติเลยครับอาจารย์ผมไม่เคยทำไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่คุณคือคุณไม่ได้ปฏิบัติชาตินี้หรอกคุณชาติที่แล้วคุณปฏิบัติมาแล้ว แต่คุณ
อ๋อ
ของคุณเนี่ยน่าจะตายในภาวะที่คุณรู้ไอ้ตรงเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้มาก่อนนะ แล้วคุณ
เหรอครับ
คุณตาย
โอ้
ตายแล้วมาต่อชาติเนี้ยแล้วคุณก็มา
เหรอครับ
ก็คือแล้วกลับมาใหม่ไง ของคุณนะ
เนี่ยผมก็ฟังของอาจารย์คลิปของอาจารย์ทุกวันเลยครับถ้ามีเวลาผมก็ฟังเอ๊ะทำไมของผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำไมไม่เหมือนกับ
อืม ของคุณนี่นะของคุณเนี่ยถ้าเกิดผมประเมินนะเหมือนกับคุณนะชาติที่แล้วอะนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระโสดาบันนะเนาะ พระโสดาบัน
เหรอครับ
แล้วชาตินี้
คือ
คุณมาต่อของคุณนะ
อาจารย์ตอนนี้มัน ไม่คิดเลยนะครับมันคิดเลยไม่ได้เลยอาจารย์
โทมันคิดไม่ได้ไม่ได้ คิดอะไรไม่ได้เลยเออ
มันว่างไปหมด มัน
คือแต่ว่ามัน
ไม่ได้คิดด้วยอาจารย์มันคิดเลยไม่ได้เลยครับ
แต่มันจะมีรู้มันจะมีรู้เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะที่คุณตอบได้เพราะว่าคุณมันมีรู้อยู่
เหรอครับ
เออมันเพราะ
คือมันตอนนี้อาจารย์ที่ผมถามอาจารย์เนี่ยมันคือมันไม่ได้คิดเลยแล้วก็คิดไม่ได้ด้วยมันไม่ได้คิดเลยอาจารย์ทุกวันนี้มันไม่คิดเลย
เออแต่คุณทำงานได้หมดแหละคุณทำงานได้หมดนะคุณ
ผมก็งงอาจารย์ ครับผมได้ครับได้
ไม่ต้องคือคุณไม่ต้องกังวลหรอก มันเปลี่ยนสภาวะไปแล้วนะคุณจะกลับไปก็กลับไม่ได้แล้วนะกลับไม่ได้
ครับ ตอบไม่ได้ครับครับผมก็ถามเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับเขาบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ของเขาของเขามัน
หนังสืออ่านเป็นแล้วครับผม
แค่ขั้นสมาธิ ของคุณเนี่ยมันเลยสมาธิไปแล้วนะของคุณ
ผมก็ไม่รู้อาจารย์ผมก็ต้องเนี่ยผมจะถามอาจารย์ปู่ต้องนานนะครับเนี่ยผมก็ ไลน์แล้วก็ลบทิ้งผมก็กลัวว่าอาจารย์ไม่ว่างด้วยเกรงใจอาจารย์ผมก็เลยไม่กล้าคุยครับแล้ววันนี้
เอออัศจรรย์
พอดีเห็นผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ฮะเขาไลน์มาให้ผม คุยเรื่องตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่าผมก็ถามแกผมก็ถามว่าพี่เป็นงี้เหมือนผมหรือเปล่าแกก็บอกไม่ใช่ แล้วแกก็บอกผมว่าถ้าผมเป็นอย่างนี้ผมก็เล่าให้แกฟังผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้แกบอกไม่เหมือนกันนะลองถามอาจารย์ผู้รู้ นะครับถามผู้รู้ดูผมก็เลยคิดไปคิดมาแล้วผมไปถามผมก็จะไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์
อืม
แล้วผมดูอาจารย์สมหวังมาตลอดคลิปฟังมาตลอดนะผมก็ต้องถามอาจารย์นะครับ เพราะผมเชื่ออาจารย์ <laughs> ผมศรัทธาอาจารย์ผมต้องทำนะ
เดี๋ยวผม เออผมดูแล้วเนี่ยของคุณเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยมันโสดาบันตั้งแต่ชาติที่แล้วดูนะผมสรุปเลย
ครับผม เหรอครับ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะมาเจอภาวะเนี่ยมันไม่ใช่เจอกันง่ายๆนะภาวะแบบเนี้ยนะ
เหรอครับผมก็ไม่รู้อาจารย์
แสดงว่าชาติที่แล้ว คือชาติที่แล้วคุณโส
ก็คือผม
ชาติที่แล้วคุณโสดาบันแล้วชาตินี้คุณมาต่อชาติ
เหรอครับ อาจารย์แต่มันนานจังนะครับเนี่ยอาจารย์อายุมันบ้ากันอาจารย์เนี่ยผมก็ไม่รู้พูดยังไง
ไม่มันก็ คือมันรอจังหวะมันรอจังหวะ
อ๋อ อาจารย์ผมตอนนั้นผมทรมานมากครับเนี่ยที่อาจารย์ที่พูดถูกเป๊ะเลยครับคนที่ไม่เจอทุกข์ถึงแม้มันจะเป็นทุกข์เล็กทุกข์ใหญ่นะครับถ้ามันไปตรงจริงมันโอ้โหมันทรมานจริงอาจารย์
อืมอืม
ผมผอมไปเลยอาจารย์ผมไม่มีความสุขเลยอาจารย์ทั้งปีเลยอาจารย์
อืม
เนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไง
มันก็แปลกมากนะคุณเจอสมบัติตรงนี้แล้วคุณก็ไม่รู้นะเนี่ยอันเนี้ยสมบัติพระพุทธเออ
ไม่รู้เลยครับอาจารย์ครับ
อันเนี้ยสมบัติพระพุทธ
ผมไม่รู้เลย
ตัวเนี้ยเป็นสมบัติพระพุทธเจ้านะเนี่ยที่ท่านพบเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าผมไม่คุยไม่ฟังคลิปของอาจารย์ผมจะไม่รู้อะไรเลยครับเนี่ย เพราะว่าผมไม่เคยรู้เลยมาก่อนเลยอาจารย์
อืมคือคุณแปลกมากเลยนะชาวบ้านเขาชาวเมืองเขาต้องปฏิบัติเนี่ยก็ถึงจะเจอนะคุณไม่ต้องปฏิบัติเลย
ผมมันก็เป็นแบบนี้แต่ผมก็นี่ผมยังไม่เข้าใจนะอาจารย์ผมนึกงง ผมฟังของคลิปอาจารย์เกือบทุกคลิปผมก็ฟังฟังฟังเอ๊ะไม่มีคนเหมือนผมเป็นแบบนี้เลยมีซึ่งบางส่วน
ไม่มีไม่มีไม่ผมเจอเพิ่งเจอคุณคนแรกเนี่ยนะ
เหรอครับผมก็เป็นบางส่วนอาจารย์ผมก็ไม่เข้าใจ
เออ เออแปลก
มันเป็นแบบนี้อาจารย์ผมก็เลยไม่รู้ทำยังไงแล้วมันเป็นมาผมก็ไม่รู้ด้วย
แล้วคุณเป็นมานาน2 ปีแล้วใช่ไหม
มันเกินแล้วครับ
เหรอ
มันเกินนะครับอาจารย์มันเกินแล้วด้วย
แล้ว ภาวะเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันยาวนานเท่าไหร่ในแต่ละวัน
ครับผม
ยาวนานไหม
มันก็เป็นอย่างนี้อาจารย์เป็นไปเรื่อยๆของมันนะไม่เคยคิดเลยครับอาจารย์
เออ
บางทีผมอยากจะคิดก็คิดไม่ได้
เออเออเออถูกแล้วถูกแล้ว
อาจารย์มันเป็นแบบนี้
คุณเคย
จนคิดว่าผม
เออ
ครับผม
คุณเคยฟังประวัติหลวงปู่เยือนไหมหลวงปู่เยือนอ่ะ
ผมเคยได้ยินมานิดหน่อยครับ
เออ หลวงปู่เยื้อนเนี่ย
ได้ฟังมานิดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเล่าประวัติหลวงปู่เยื้อนเนาะหลวงปู่เยื้อนเนี่ย
ครับผม
ตอนแรกเนี่ยท่านคิดว่าเดี๋ยวท่านจะบวชตามประเพณีไง นะท่านจะบวชตามประเพณีเดี๋ยวบวชสักกี่วันนะเขาก็จะมีการสึกเพื่อจะไปแต่งงานไง
ครับ
แต่พอท่านเนี่ยท่านเข้าสภาวะแบบเนี้ยวันแรก
ครับผม
ท่านก็งงเอ๊ะท่านเกิดอะไรขึ้นอ่ะนะพอวันที่สองเนี่ยท่านเป็นเหมือนคุณเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
ครับ ครับ
แล้วเรายิ่งกว่าคุณอีก
โอ้
ยิ่งกว่าคุณอีก
ครับผม
พอถึงกำหนดใช่ป่ะทางญาติเนี่ยเขาจะมาให้ท่านสึกไงท่านบอกโอ้ท่านสึกไม่ได้แล้วภาวะเนี้ยสึกไม่ได้แล้ว
ครับ
นะ
ก็อาจารย์ครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆอาจารย์มันไม่รู้เป็นอะไรครับ มันไม่รู้จริงๆครับผมก็ไม่รู้อะ
แปลก คือมันแปลกมากตรงที่คุณไม่ได้ปฏิบัติแล้วมันมาเจอภา
ครับ
วะตัวนี้มันแปลก
แล้วถ้าผมไม่ถามอาจารย์วันนี้นะผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอาจารย์
มันคือคุณทำอะไรไม่ได้หรอก
มันก็เป็นแบบนี้ไป
คือมันเป็นไปแล้วมันทำอะไรไม่กลับไปถอยกลับไม่ได้แล้ว
ครับผมก็ไม่รู้จะถามใครผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้ไหมผมก็ไม่ทราบจริงๆมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลยอาจารย์
ไม่ได้กลับไม่ได้แล้ว กลับไม่ได้แล้ว กลับ
นะครับ
คือมันเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชนไปแล้วตอนนี้นะ
ครับผมก็ไม่รู้ทำไงอาจารย์ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีผมก็ฟังของอาจารย์ผมก็ฟังฟังฟังเอ้ยทำไมไม่มีเหมือนผมเลยผมเป็นอะไรแปลกๆมันก็เลยมีอาการรู้สึกจะกลัวเพราะผมไม่รู้จักอะไรเลยครับ
เออมันเปลี่ยน ไปแล้ว คุณกลัวยังไงมันก็ว่างอยู่ดีอ่ะนะคุณจะกลัวไงมันก็ไม่มันก็ว่างอยู่ดีอ่ะ
ครับผม มันก็เป็นอย่างนั้นอาจารย์มันก็เป็นไปเลยอาจารย์ผมไม่รู้ทำยังไงเนี่ย
อืม
จะคิดมันก็คิดไม่ได้มันก็ไม่ต้องคิด
คิดไม่ออก
มันไม่มีครับผมมันคิดไม่ออกมันอดีตก็คิดไม่รู้เรื่องคิดก็รู้ที่อาจารย์บอกครับ
เออ อืม
รู้คิดก็รู้ไม่คิดก็รู้อะครับ
เออเออเออ
อาจารย์เป็นกันเลยครับกระทบก็รู้ไม่กระทบก็รู้อะครับ
เออ
แต่มันเป็นของมันนิ่งๆนะครับอาจารย์ผมก็ไม่รู้พูดไงดี
ใช่ ใช่มันนิ่งไปเลย
มันนิ่งไปเลยแล้วมันก็เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ใจมันคิดแต่มันก็ทำไม่ได้อาจารย์
เดี๋ยวผมจะถาม step ต่อไปนะคุณยังมีอารมณ์เกี่ยวกับทางเพศไหม ทางเพศ
ทั้งเพศผมเนี่ยเนื่องจากว่าภรรยาผมนี่เขาหมดแล้ว
เออ
ผมก็ไม่มีอะไรเลยผมก็เป็นอย่างนี้ไปอาจารย์
เออก็ยิ่งดีใหญ่นะ
แล้วบางทีรู้สึกว่าร่างกายมันมีกลิ่นเหม็นอาจารย์
เออถูกถูกนะถูก
ร่างกายมันจะมีกลิ่นที่ มันไม่เคยคิดอาจารย์เวลาเข้าห้องน้ำจะอาบอะไรนี้ก็อาบน้ำมันจะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นแล้วที่มันรู้สึก
เออ ใช่ใช่จิตละ
มันยังไม่รู้อาจารย์
เออเข้าใจเข้าใจ นะพอจิตละเอียดพอจิตละเอียดปุ๊บมันจะเห็นทุกอย่างอ่ะเห็นความสกปรกของร่างกายนะเห็นมันเห็นของมันเองอ่ะ
ผมไม่รู้มันเป็นได้ยังไง นะครับ นะครับตอนนี้ผมต้องทำไงต่อไปครับอาจารย์ผมก็ไม่รู้ทำไงต่อไป
มันจะ เออไม่ต้องคือไม่ต้องทำอะไรหรอกปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยให้มันเขาเรียกอะไรนะมันละอุปทานละอะไรทั้งหลายแหละละไปเรื่อย
ผมว่าไปเองใช่ไหมครับ
นะ เออ แต่มันจะละของมันเองแล้วไอ้ตัวอุปทานอะไรต่างๆคุณก็ต้องมาดูไงแล้วคุณก็ละไป
คือ
ก็จะมีอุปทานละเอียดละเอียดขึ้นอีก
อาจารย์ครับ คืออาจารย์ครับบางทีเนี่ยผมแทบจะไม่ อาจารย์ที่บอกให้รู้ให้รู้ใช่ไหมครับไอ้คำว่ารู้ของผมเนี่ยมันก็นิ่งๆอย่างนี้อาจารย์
คือของรู้ของคุณมันเลยรู้ไปแล้วเลยไปแล้ว
อ๋อแล้วครับ
เออคุณไม่ต้องของ
ผมก็ดูของ ดูคลิปของอาจารย์ก็ให้รู้นะให้รู้นะ
ไม่พวกนั้นมันเป็นพวกเพิ่ง
อาจารย์พูดบอก ผมพูดคุณรู้ไหม ครับผม
คือพวกนั้นเป็นพวกเริ่มปฏิบัติของคุณมันไม่ได้ปฏิบัติแล้วเลยรู้ไปแล้ว
อ๋อแล้วครับ
เออของคุณเนี่ยจะเห็นว่า
ผมก็กลับไปทำ
ของคุณไม่มีการปฏิบัติแล้วของคุณอ่ะ
ก็คือผมก็ฟังของเทปของคลิปของอาจารย์แล้วผมก็กลับ ไปนั่งทำเอ๊ะทำไมผมมันทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ของคุณมันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้ว
ผม มันก็ไม่ได้อาจารย์มันทำยังไง มันอาจารย์บอกต้องรู้เสมอรู้เรื่อยๆรู้เรื่อยๆผมก็มันก็ไปของมันเลยอาจารย์มันก็นิ่งไปหมดเลย
ไม่ของคุณมัน
ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ
เออของคุณมันเลยไปแล้ว มันเลยสิ่งที่ผมสอนไปแล้วของคุณนะ
ครับ โอ้มีหน้าแล้วครับบางที
ของคุณของคุณเนี่ยของคุณมันเป็นผลแล้วมันไม่ใช่มรรค
ผมฟังของอาจารย์ ครับผม
ไอ้ที่ผมสอนรู้มันหมายถึงว่าขั้นมรรคของคุณมันเลยไปแล้ว
อ๋อ นะครับ ผมก็รออาจารย์ว่าจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่ามีอะไรจะแบบคลิปมีคนที่คืบหน้าไปก้าวหน้าไปเป็นแบบนั้นแบบนั้นผมก็รออยู่อะครับ
อืม
เพราะผมก็ไม่รู้ทำไมผมทำไม่ได้ ว่าสงสัยเหมือนกันอาจารย์บอกให้รู้นี่ผมก็รู้อยู่นะทำไมบางทีมันก็นิ่งๆไปเลยอาจารย์
อืมอืม
ผมก็ทำยังไง กลับมารู้เหมือนที่อาจารย์สอนนะครับก็รู้ในนั้นรู้ไป มันก็ไม่ได้ อาจารย์มันทำไม่ได้ครับมันก็เป็นของมันเอง
คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วมันเป็นธรรมชาติคุณเป็นธรรมชาติใหม่อ่ะ
ครับผม ครับผม
คุณไม่ต้องทำอะไรหรอกของคุณอ่ะ
แล้วครับ
เพียงแต่ว่าไอ้อะไรที่คุณยังยึดอยู่ในรายละเอียดเนี่ยเนาะมีความยึด
โอ้ ครับ
ไม่รู้คุณจะมีอารมณ์ไอ้อะไรนะน้อยใจอารมณ์งอนแฟนอะไรพวกนี้เปล่า มีไหม
มันไม่มีมันหายหมดเลยครับอาจารย์มันรู้ครับแต่มันก็ ปล่อยวางปล่อยวางครับ มันก็ คือก็ไม่ไปทะเลาะเขาไม่อะไรเขาก็ปล่อยไปเลยอาจารย์
เออเออ มันจะมีอารมณ์พวกเนี้ยมันอารมณ์เล็กๆน้อยๆอ่ะคุณต้องสังเกตมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆยังเหลืออยู่เปล่า
ครับ
นะ
ครับผมครับ
นะของ เท่านั้นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรกับแฟนนะมันก็โอ้โหระดับคุณก็สูงนะถือว่าสูงทีเดียว
ครับผม อาจารย์ ผมไม่ทราบเลยทำไมถ้าไม่ได้ฟังที่อาจารย์ผมจะไม่รู้อะไรเลยครับอาจารย์
อืมอืม
ผมแทบจะไม่รู้อะไรเลยอาจารย์ผมก็ฟังอัด MP3 มาของหลวงปู่ดุล หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาผมก็ฟังไม่รู้เรื่องครับ ผมฟังอยู่แต่ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมมาฟังของอาจารย์ครับมันเฮ้ยมันทำไมมันรู้ทำไมหลังๆมานี่มันรู้ผมก็ไม่เข้าใจครับอาจารย์
อืมอืม
มันเป็นของมันเองผมก็เนี่ยผมก็ด้วยความที่บาดผมหวาดกลัวก็เลยไม่รู้จะต้องปรึกษาต้องขอความเมตตาของอาจารย์มาคุยเนี่ยครับ
อืมอืม
เพราะมันพอดีวันนี้พี่คนนึงเขามาเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ต้องไปถามอาจารย์นะ
อืม
ถ้าไม่ถามมันก็จะไม่รู้เป็นผิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกมันเขาเรียกมันเกินคนทั่วไป <laughs> มันเกินไปแล้ว
คืออาจารย์ครับอาการมันคือมันไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับอาจารย์
มันเกิน ก็ถูกไง
มันไม่มีรู้เลยมันก็ไปของมันอย่างนั้นนะอาจารย์นิ่งไปหมด
ไม่มัน ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งคือตัวรู้นะมันยังเหลืออยู่
ครับผม
ไม่งั้นคุณจะเล่าผมได้ยังไงถ้าเกิดคุณไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมมันยังมีเหลือรู้อยู่ตัวหนึ่ง
ครับผม
คุณใช้ชีวิตยังมีคุณยังต้องดำเนินด้วยรู้แต่รู้ของคุณมันไม่ได้รู้แบบยืด
อ๋อแล้วครับ ครับผมมันไม่มีเลยอาจารย์มันไปหมดเลยมันไม่รู้อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้
คือสิ่งที่รู้มันไปหมดแล้วแต่มันยังเหลือรู้อยู่ตัวนึงที่คุณอธิบายได้เพราะมันเหลือรู้อยู่
อ๋อ ครับอธิบายได้ตรงนี้ครับที่ผมเจออาจารย์
อืม
ถ้าไม่ถามอาจารย์ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็กลัวมันจะเป็นอะไรไม่รู้
ของดีของคุณเป็นของดีแต่คุณไม่เข้าใจ
ครับผม
ของดีนะเนี่ย
ไม่รู้เลยครับถ้าไม่ได้ฟังของอาจารย์นี่ผมไม่รู้อะไรเลยครับเนี่ย
เออ
จริงครับผมไม่รู้อะไรเลยครับเนี่ยให้ตายผมก็ไม่รู้จริงๆอาจารย์
เออ
ถ้าไม่ได้ฟังของอาจารย์ผมก็ไม่รู้จริงๆนะผมฟังทุกวันนะอาจารย์
อืม
ของเก่าบ้างอะไรของใหม่บ้างแล้วแต่ครับ ฟังไปทั่วเลยครับฟังไปทั่วเลยครับ
อืม ก็ดีแล้ว
มันครับ มันไม่ได้ฟังมันรู้สึกมันไม่ค่อยสบายใจมันต้องฟังอาจารย์ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
อืมอืม อืมก็ดีแล้วนะฮะผมดูแล้ว
นี่ครับโอ้โหวันนี้ผมได้คุยกับอาจารย์ผมดีใจมากครับผมดีใจมากครับอาจารย์
มันเป็นสมบัติของพระไอ้ตัวนี้เป็นสมบัติพระพุทธเจ้านะที่ท่านทรงพบไอ้ตัวเนี้ยภาวะนี้เขาเรียกภาวะนิพพานนะตัวเนี้ยนิพพาน ที่มันไม่มีการปรุงการแต่งโดยที่คุณไม่ได้มีความพยายามไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ครับผม
มันเลย
ไม่มีเลยครับอาจารย์มันทุกข์จริงๆครับเขาจะดูว่าผมเอ้ยแค่ตกงานมันจะทุกข์อะไรขนาดนั้นแต่ในสภาพของผมอาจารย์มันจำเป็นจริงๆฮะอายุมันเยอะแล้วที่นี่มันไม่มีงานทำมันจะยากลำบาก คือมันหางานยากอาจารย์แล้วเราไม่ได้คนไต้หวันด้วยครับ
อืม
มันก็ยิ่งเครียดใหญ่เลยเครียดจนแบบอาจารย์ผมผอมไปเลยนะ ผมผอมไปมากเลยจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะ มันก็เลยมันปล่อยหมดเลยอาจารย์ผมปล่อยหมดเลยนะไม่รู้ผมปล่อยได้ก็ไม่รู้
อืม อืม
เฮ้ยช่างมันเถอะไม่เอาแล้วอย่างนี้อาจารย์
อืมอืม
โอ้มันเครียดจนแบบไม่รู้พูดไงฮะ
เข้าใจเข้าใจ
เสื้อผ้าของยูนิฟอร์มของโรงงานผมยังไม่อยากใส่อะ
เออเข้าใจ
อาจารย์ ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ผมก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยแล้วทุกวันนี้ผมคุยกับใครก็ไม่ได้ก็ผมก็กลัวเขาหาว่าผมบ้า
เข้าใจ อืมเข้าใจเข้าใจ
แล้วยิ่งอยู่ไต้หวันนี่คุยอย่างนี้ไม่ได้เลย
อืม
เขาไม่เชื่อแล้วเขาจะมาพาผมบ้า
อืม
ผมก็ได้ปรึกษาใครปรึกษาแต่เพื่อนที่อยู่นั่นนะครับ
คือคุณจะไปปรึกษาเพื่อนเลยของคุณเนี่ยมันเลยเพื่อนไปหมดแล้วทุกคนแหละ
แล้วพอดี ครับผม
เลยไปหมดแล้ว
นะครับ
เพื่อนคุณยัง
ก็เนี้ยผมคุยกับแกก็คุยไม่รู้เรื่องครับเนี่ยแกบอกให้ผมไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องเพราะว่าสภาวะคุณสูง สภาวะคุณสูงกว่า สูงกว่าเยอะเลยแหละ
อ๋อครับ
ของเขายังแค่สมาธิอยู่เลย
อาจารย์ก็ผมเนี่ยคุยกับแกแกก็แบบให้ผมกลับไปเมืองไทยไปบวช
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเรียนรู้ธรรมะไปอะไรเยอะแยะหมดเลยครับแล้วผมก็ไม่รู้ทำยังไงอาจารย์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วของคุณมันโอ้โหมัน
ครับผม
ภาวะนี้เขาหากันเนาะแต่คุณได้โดยบังเอิญมันก็แปลกมาก
ผมไม่ทราบเลยอาจารย์ผมไม่ทราบเลยครับเนี่ย
อ่ะโอเคนะก็ ก็ยินดีด้วย
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับยินดีด้วย
ขอบคุณอาจารย์มากครับถ้าผมมีปัญหาอะไรผมโทรปรึกษาอาจารย์หน่อยนะครับ
เออคุณไม่มีปัญหาหรอกดูแล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาหรอก
แล้วครับ
เออ
ผมก็ไม่ทราบนะผมไม่รู้อะไรเลยอาจารย์ผมเพิ่งถามอาจารย์ผมไม่รู้อะไรเลย
โอเคโอเค
ทุกวันนี้ผมไม่รู้อะไรเลย
โอเค
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ